เออนะคะของ ภาพแตกเป็นพิกเซล ชี้แจ้ง สวัสดีค่ะ กินแล้วค่ะ ขอแป๊บเดียวเท่านั้นทุกคน พรุ่งนี้มีโรโชว์เราต้องรีบนอน เกลียดปกมาก รูปใน iPad มันไม่รู้จะตั้งอะไรแล้ว มันไม่มีรูปแล้วก็เลยต้องรูปนี้ แสงเข้า ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ ก็คือเพิ่งเห็นว่า เพิ่งเห็นว่า สวัสดีทุกคนค่ะ เพิ่งเห็นว่าแบบแคมเปญวันเกิดมันขึ้นแล้วอะไรอย่างงี้ ก็เลยนั่นแหละค่ะ เอาแค่แบบ ได้ขึ้นปกก็พอทุกคนไม่ต้องแบบถึงขั้นเก้าแสนอะไรอย่างงี้ เพื่อความอยู่รอดของชาวเรา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผม มันได้อะไรนะแป๊บนึง ใช่แค่สักแบบ หนึ่งสองพออะ น่ารักจังน้องลูกสวัสดีครับทักทายจ้า ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว พรุ่งนี้ใครมาโรโชว์บ้างคะยกมือหนึ่งสองสาม ใครมาส่งน้องดูเลิฟมี่บ้างคะหนึ่งสองสาม มาละ เย้ สวัสดีครับ พี่ไข่เจียวสวัสดีค่ะ โคนันเกรดไม่ ตื่นเต้นจังพรุ่งนี้จะได้เจอ เย้เจอกันนะ ผมมีเรื่องคือรุยเจีย ไม่บอกค่ะ เอ้า อย่าขยับเข้าไปใกล้เธอ ใช่ใช่ วันผู้ขอไปพอได้เลย ไม่กล้ายกเลยเพราะไม่ได้ไป ไม่เป็นไรถ้าใครสะดวกมาได้เลย มาส่งท้ายน้องดูเลิฟมีกันค่ะ และเตรียมตัวเข้าสู่อัลบั้มที่สามอย่าง ภาคภูมิใจ นี่เขาบอกไว้ ทุกคนเดี๋ยววันนี้หนูแบบจะให้น้องนิ้งตัดหน้ามาให้เพิ่มแล้วก็ ให้เอาเออไอ้น้องปอยนี่ให้สั้นลง <laughs> ด้วยอะค่ะ เขาแบบเผื่อรอนเกาหลีมันก็เลยเออ ข้างหน้าบางนิดนึง สงครามส่งด่วนยังไม่ได้ดูอะ <laughs> หนูยังไม่ได้ดูอะ ใช่ค่ะ ถ้ากลับกทมห้าโมงจะไปวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ก็น่ามาบอกตรงน่ามาทั้งสองวันเลย แต่วันอาทิตย์ก็จะมีเพลงที่แบบ ทำไมต้องน้องนิ้ง เพราะว่าน้องนิ้ง ตัดสวย ก่อนหน้านี้มาน้องน้องแซมก็ตัดให้เหมือนกัน ลูกเกดเริ่มไปญี่ปุ่นมาแล้วค่ะ ตอนนี้เลยค่ะ บินเลย พระรามสามแค่ปากซอยถูกทุก อ๋อชี้แจงว่า อันนี้นะคะ นี่ โอ๊ย แรมคุมเลนปูนนะคะ รันบุญเลิศกูด สามารถนะคะ เอาแค่ อันนี้พอนะคะ อันนี้พอแล้ว อันนี้เปลืองไม่เป็นไร ไปในไลฟ์ได้เลยนะคะ ได้แชมป์ of the week แล้วก็ได้มันนี่ด้วย น่าอยากครับ ไปวันอาทิตย์ โอเค วันอาทิตย์มาให้ทันดูโชว์นะ ทูทูช็อตแล้วมั้งครับ โอ้ แล้วทูช็อตมี ทั้งกรุงเทพทั้งเชียงใหม่นะคะ คุณพี่ค่ะ เตรียมตัวดีๆเธอพูดภาษารู้ได้หรอ ใช่ <laughs> พูดได้นิดหน่อย <laughs> โอเค โอเค ขอบคุณทุกคนนะคะ พรุ่งนี้ก็มาเจอกันอย่าง เต็มที่ <laughs> หลู่เรื่องรับแซบโอเค สัปดาห์หน้าแล้ววันไหนดีครับ คือแบบว่า คือไม่รู้พูดได้ไหม แต่ว่าคิดว่าน่าจะต้องพูด คิดว่าน่าจะต้องพูด ก็คือ ปกและน่ารัก ก็คือปกและน่ารัก เปิดตัวที่ไหน อุ๊ย อันนี้หนูไม่รู้เลยจริงๆ ไม่รู้เลย อย่ามาหลอกถามอะไรหนูนะ เดี๋ยวห้องดำจะโดนห้องดำเอง อืม ต้องปาพรุ่งนี้ โอเคครับผม ให้น้องสิตาได้ไปก่อน โอเค แฟนคลับทุกคนเก่งสุดๆ ของทุกด้อม พูดมาเลยก็คือ <laughs> ถ่ายโมเมนต์ตอนน้องนิ้งตัดผมให้ ได้ ถ้าหนูถ่ายโมเมนต์หนูได้เลย <laughs> เปิดตัวกับผมที่ไหนดีครับ อุ๊ย อ๋อ คลิปโปรโมทโรโชว์ ใช่ คือหนูอะเลื่อนผ่านฟีดแล้วหนูอะเจอ หนูก็เลย อุ๊ย เพลงนี้แหละเหมาะเลย เพราะว่าเรากำลังรอทุกคนอยู่ที่พระรามสาม นะฮะ แล้วโชว์สุดท้ายแล้วเหรอ ใช่ค่ะ เพราะว่ามันประกาศเพลงใหม่แล้ว เข้าสู่กระบวนการทำงานของอัลบั้มสามอย่าง จริงจัง เธอไอจีน่ารัก เขาบอกว่ากลัวตลาดวายก็เลยเออ นี่มันลงก่อน ชุดกำไลข้อเท้าข้างนี้ อ๋อ จะบอกว่าไปร่วมงานกับน้อยเคบีลูกเกดต้องโดนตกกลับมา โดนตกกลับมา อ๋อ หนู หนูโดนเขาตก เอ้ย เออ หนูโดนเขาตกตัวเอง ถ้าเปิดตัวเชียงใหม่บอกก่อนสักหนึ่งเดือน อุ๊ย เดี๋ยวให้คุณเซนเตอร์มาบอกดีกว่า <laughs> หนูไม่บอกแล้วกันนะ ไปวัดอดินากาบโอเคกาหนูทำนะคือหนูจะบอกว่าอาทิตย์หน้านะคะ ก็ พูดได้ไหมเนี่ยมันพูดไม่ได้หรอกจริงๆแล้วอะแต่แบบกลัวเหมือนกันแต่ว่า เอ่อเอาเป็นว่า time zone มันจะไม่ตรงกับที่ไทยแล้วกันนะคะ ประมาณนี้แต่จะพยายามอะไรให้ได้ ขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี <gasps> Oh my god ถ่ายรูปน้องอาซึกิมาเยอะๆ โอเคได้เลย หนูถ่ายมาแล้วแต่หนูให้ดูไม่ได้ไงเออ อ่ะจบ ถูกแต่ก็จะพยายามอะไรให้ได้นะคะ <laughs> โอเคค่ะผมใช่ครับอยู่โปรตุเกสทางปลอดภัย โอเคค่ะ เย้สู้ๆพี่ลูกทำได้ โอเค รอเจอครับ เย้เอาประสบการณ์เยอะๆ โอเค นั่นแหละ ทุกอย่างมันตรงล็อกไปหมด ฮูปเกตได้ไหม อุ้ย ฮูปเกตเขามีแล้ว เขามีฮูปนี้นี่แล้ว ใช่เดือนนี้เหรอคะ เดี๋ยวได้กลับเชียงใหม่กลางเดือนค่ะ คนรักงานถูกใจเลยเดียว ช่วยด้วย รอสเตย์วันเกิดนะคะ ทุกคนต้องได้ดูสิ่งนี้เจอกันวันอาทิตย์โอเคครับ หนูอิ่มมาก หนูกินก๋วยเตี๋ยวมา โอ้ยลิปแล้วหนูกิน โอ้ไม่น่าใช่ลิปมันช็อกโกแลต หนูกินก๋วยเตี๋ยวมาแล้วก็ไอติม ใช่ อร่อย เชียงใหม่คิดถึงพี่กีหนูยังไม่ลืมเชียงใหม่นะทุกคน แต่ว่าเขายังไม่ยอมให้หนูกลับเชียงใหม่ แต่เดี๋ยวหนูกลับแล้ว หนูกลับแล้วแล้วก็มาใหม่ <laughs> เดือนนี้นะคะแบบทำงานเยอะมาก แต่ว่าไม่ใช่งานที่แบบเจอแฟนคลับอะค่อนข้างเสียใจนะอยากเจอ อยากเจอเหลือเกิน กดรอบบ่ายรอบเย็นดูรอบเย็น นานๆทีกทมมีพี่ลูกต้องไปเจอ ใช่ใช่ใช่อากิบะคิดถึงพี่ <laughs> จริงเหรอ เพลงพิเศษจะใช้เพลงโปรโมทโรโชเปล่า ยังไงนะเจเจ ไม่เข้าใจ คิดถึงแต่รอได้ รอแป๊บนึงนะครับ ไม่รู้ว่ารีเซ็ตจะได้ลงมาอีกเมื่อไหร่นะคะทุกคน มีอยู่สามรอบทุกคนต้องกดให้ได้นะ พรุ่งนี้ก็มาเจอกันก่อนได้ที่เทอร์มินอลพระรามสามนะคะ กับน้อง น้องนานา น้องหลิงหลิง น้องลูกเกด น้องเหมย น้องปิ๊ง น้องลันมาครับ สะกดทันเปล่าทัน ทุกคนอย่าเพิ่งท้อ กดเลยเปล่า <laughs> กดเมื่อไหร่นะ ไม่รู้ว่ามันจะกดก่อนเมื่อไหร่นะ แต่ไม่จ่ายตังค์อุ๊ย ผ่อนได้ <laughs> เจอแน่นอน เออ เจออยู่แล้วเชื่อ ทำเสียงแบบพี่เจดให้แบบบิวไง ให้บิวนิดนึง เจอกัน เย้ ขอบคุณครับ อุ๊ย อย่าลืมเก็บไปปาอาทิตย์หน้า เริ่มปาพรุ่งนี้ได้ งั้นพรุ่งนี้มาเลย ไหม ขอบคุณเบบี้ลูกเกดนะคะ อย่าลืมนะคะ เอาแค่นี้หรืออันนี้พอนะคะ ใช่ อยากเห็นโซเอา กรุงเทพอย่าให้เสียชื่อ มองตาน้องสิครับ เครียดมากเลยค่ะ ประมาณสองอาทิตย์ก่อน stage อ๋อ โอเค โอเค วันอาทิตย์เจอกัน โอเคครับผม พี่เจดไม่ พี่เกดใช่ถูก ประมูลจริงก็ยืนเงียบกันหมด จริง กดดัน กดดัน ไม่ไม่ เราเราไม่กดดัน เราไม่กดดันเลยนะ คนฝากกระจายข่าวต่อด้วยนะคะ ประมาณนี้ ขอให้ทุกคน happy happy จัดไปพี่ชายนายเจล มาส่งน้องดูเลิฟมีกันเยอะๆนะ เย่ เย่ เดี๋ยวสี่ทุ่มหนูไปแหละ ไปให้น้องนิ้งตัดผมให้ดีกว่า น้องบอกว่าสามทุ่มได้พี่ เอาเอา สี่แล้ว อ้าว สี่แล้วยังไงดีล่ะ จัดไปพี่ชายในเจลหนูสัญญาหนูจะลงรูปให้เยอะขึ้น เลย ไม่ครบสี่สิบนาที ไม่เป็นไร ไม่ไม่ เออใช่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ วันนี้วันที่เท่าไหร่นี่ หกแล้ว หกเอง รอแป๊บ รอแป๊บ วันที่หก คือหนูแบบอยากรีบอาบน้ำนอน นอนดึกไง ช่วงนี้นอนดึก เอาที่สะดวกโอเค เดี๋ยวก็มาใหม่ได้เรื่อยๆ ครับผม ไหนบอกถ่ายรูปมาจากญี่ปุ่นเยอะ ยัง มันยังลงไม่ได้นะ ขอโทษนะ ไม่เป็นไร จำรหัส TikTok ได้ป่ะเหมือนจะลาง คือยังแบบไม่มีโอกาสถ่าย แต่ก็ อันเดี๋ยวพรุ่งนี้แต่งหน้าเดี๋ยวถ่ายละกัน <laughs> ยังไม่ถึงคิวลง ใช่ รู้สึกว่ามันยังลงไม่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวหนูถามให้ก่อน คือหนูถ่ายแบบไร้สาระเฉยๆอะ มัน มันไม่ได้มีแบบมากมาย เพราะว่าตอนนั้นก็ไปทำงานไม่ได้แบบถ่ายรูป แบบหน้าสวยๆอะไรอย่างงี้ ยอมให้สวยวันหนึ่ง ใช่ดูคนไปมุงรูปล่าสุดเยอะๆ ถึงแม้ว่าหนูจะลงช้า แต่หนูก็ลงและลงเยอะ <laughs> แล้ว จุดเซมอันดับหนึ่งในใจเรา อุ๊ย ขอบคุณค่ะ ถ่ายริมแม่น้ำ อ่ะ มามามา ต้องการคลิปเพิ่ม อื้อหือ เวอร์มาก พี่ลูกน่ารัก ถ่ายใบไม้ใบหญ้าลงได้ ขอเช็คแป๊บว่าถ่ายมาเยอะไหม ก็ <laughs> ถ่ายใบไม้ใบหญ้าจริงทุกคน ถ่ายเครื่องบิน ถ่ายแบบ ถ่ายไม่รู้จะถ่ายยังไง แต่ก็ ก็ไม่เยอะนะ แต่ว่าก็ ก็มีอยู่ นิดหน่อย นิดหน่อย เอ้ย มีอยู่ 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 แต่ไม่เยอะ <laughs> แฟนแคมรอแป๊บนะ โอเค รอเลย ซื้อกำไลข้อแบบเธอมา ใช่ค่ะ ทุกคนไปมุงน้องกำไลข้อเท้าเยอะๆนะคะ ผู้หญิงเรียบร้อย ปกติหนูก็เรียบร้อยนะ ใช่ ไม่เน้นความถี่แล้วเน้นปริมาณ เสร็จแล้วสวยมาก ยี่ สวัสดีแม่บ้านเป็นรถชูไม่เป็นไรครับผม ดูดี เอ็ม วี โอเค ยังไม่ได้ถ่าย เพลงกำไลข้อเท้าเธอเดินขึ้นมาทีหลังคนอื่นปะนะ ไม่นะ ไม่นะ คือมันขึ้นมาพร้อมกัน แต่แค่แบบ มันอยู่ข้างหลังแล้ววนขึ้นหน้า ชุดน่ารักคนใส่ยิ่งน่ารัก อุ๊ย ปากหวานอย่างงี้ เอาละค่ะ เอาไข่เจียวหนึ่งจาน ให้เลย พี่ก็ใส่ชุดไหนก็สวย อุ๊ย สี่ทุ่มแล้วทุกคนคะ เรารีบไปนอนกันเถอะ ขอบคุณที่มาดูไลฟ์ ขอบคุณที่มาฟังคำชี้แจงต่างๆ ครับผม เจอกันเสาร์อาทิตย์นี้ น้องดู love me bye bye ไว้มาแบบไลฟ์ขอบคุณ ไว้ไลฟ์ ไว้มาไลฟ์คุยกันอีกที เจอกันครับผม ทั้งสองวันใครสะดวกมามาได้ บุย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  อุ้ยไปตัดผมก่อนนะ <laughs> บายบาย ไปเถอะโอ๊ย อย่าพูดอย่างนี้นะ จุดไหนครับ